แม่
อะไร
จ่ายค่าของให้หน่อย
เอาทำไม ให้จ่ายทุกวันนี่ ซื้อทุกวันเลยนะนี่ อะไรกันนักกันหนานี่
ยอด 1,300 บาทครับ
ตั้ง1,300 บาทนุ่น หาตังค์ยังไม่ได้เลยนี่ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะสั่งทุกวันทุกวันให้แม่จ่ายให้ทุกวันเลย
ครับ ขอบคุณครับ
อะไรนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะนี่ กล่องสองกล่องทุกวันแล้วนี่ตัวเองหาตังค์ได้ไหมนี่ หื ทุกวันเลยนะนี่
พวกเธอดูนี่สิ สวยไหม พวกเธอกล้าสั่งเหมือนฉันไหม อ้าว
สวัสดีค่ะ ใช่คุณอาริยาคำภูษาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พอดีคุณได้สั่งของกับทางเราเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ทางเรากำลังจะทำการจัดส่งพัสดุให้กับลูกค้านะคะ
แต่หนูไม่ได้สั่งนะคะ
แต่พัสดุระบุเป็นชื่อของคุณ คุณต้องรับพัสดุนะคะ ไม่งั้นคุณจะมีความผิดเพราะพัสดุระบุเป็นชื่อคุณ คุณต้องจ่ายเงินจำนวน 30,000 บาท เพื่อเป็นค่าพัสดุและก็ค่าขนส่ง กรุณาโอนภายใน 2 วัน ไม่อย่างนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาหลอกลวงค่ะ
แต่หนูไม่ได้สั่งของจริงๆนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงทางเราจะติดต่อหาคุณอีกครั้ง จะแจ้งเตือนให้โอนเงินอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
เบตตี้เป็นอะไรเหรอ ทำไมช่วงนี้ถึงไม่พูดคุยกับเพื่อนเลย
ใช่ คือน้องมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มีคนโทรมา บอกว่ามีพัสดุส่งมาแล้วบังคับให้เราโอนเงิน30,000 บาท
หา ตั้ง30,000 บาท เธอเอาไปสั่งอะไรเหรอ ตั้งเยอะจัง
เราไม่รู้เราไม่ได้สั่ง
งั้นเราไปปรึกษาครูกันเถอะ
ป่า
มีอะไรกันคะนักเรียน
แพตตี้พูดสิ เออ มีคนบอกว่าหนูสั่งของไว้ ถ้าหนูไม่โอนเงิน30,000 บาท เขาจะแจ้งตำรวจมาจับหนูค่ะ
ฮะ แล้วหนูไปสั่งอะไร ยังไงคะ วันไหน เราได้สั่งจริงๆไหม
ไม่ค่ะ ผู้ค้าเขาโทรมาอีกแล้วค่ะ
เอามาครูคุยเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอาริยา เมื่อไหร่จะโอนเงินคะ ตอนนี้ทางเราได้ทำการจัดส่งพัสดุให้ลูกค้าแล้วนะคะ คุณต้องรับพัสดุนะคะ ไม่งั้นคุณจะมีความผิดเพราะพัสดุระบุว่าเป็นชื่อคุณ คุณต้องจ่ายเงินจำนวน 30,000 บาท เพื่อเป็นค่าพัสดุและค่าขนส่ง กรุณาโอนภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ทางเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาหลอกลวงค่ะ
อย่ามาโกหก แพตตี้ไม่เคยสั่งของและไม่เคยค้างชำระเงินอะไรทั้งนั้นค่ะ คุณเป็นมิจฉาชีพใช่ไหม
คุณเป็นใครอ่ะ คุณอาริยาติดหนี้ทางเราติดหนี้ก็ต้องจ่ายสิ เป็นหนี้ไม่จ่ายได้ยังไง
ค่ะ งั้นไปคุยกันที่โรงพักค่ะ ถ้าป่านนี้พวกเราไม่มาปรึกษาครูจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าแพตตี้หาทางออกไม่ได้ แพตตี้อาจจะคิดสั้นก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นพวกเราทุกคนอย่าหลงเชื่อหรืออย่าให้ข้อมูลตัวเองกับคนอื่นนะคะ เพื่อสั่งของในโลกโซเชียล เพราะว่านั่นจะเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพ จะเอามาหลอกเอาเงินเราได้ พวกเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเยาวชนยุคใหม่ ต้องรู้ทันโลกโซเชียลนะคะเด็กๆ
ค่ะ
พระคุณครู มากมายล้ำค่า